น้องหนึ่ง เดี๋ยวเซเลนท่อ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
แม่งสึกตัวเหมือนกันนะ
ผมก็ว่ายิงน็อกไปแล้วไม่ใช่หรอวะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับปืน P90 นะครับเป็น SMG จากภาค Modern Warfare นะครับเป็น SMG ที่ผมชอบรูปทรงเป็นระดับต้นๆเลยนะครับปืนนี้ด้วยความคล่องและความเท่ของปืนนี้นะครับมันจะทำให้การเล่นของเราสนุกขึ้นไปเยอะเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนะครับมาเร็วผมใส่เป็นตัว 10.6 Pro นะครับมันจะบวกระยะได้น้อยกว่าตัวบนนะครับแต่ว่ามันเท่กว่าแค่นั้นเลยนะครับเพราะว่าผมใส่ไอตัว Fast Track เนี่ยเล่นบ่อยละผมเลยเปลี่ยนมาใส่ตัวนี้บ้างนะครับเน้นเท่บ้างนะครับมันจะบวกแค่ระยะกับ Bullet Velocity นะครับไม่ได้ Recoil Control มานะส่วนชิ้นต่อมาครับผมเป็นเลเซอร์สีเขียวนะอันนี้มันจะเพิ่ม Hip Fire Accuracy แล้วก็เพิ่ม Sprint to Fire นะครับทั้ง Hip Fire แม่นแล้วก็เอาปืนลงมายิงเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าจะมีข้อเสียคือเลเซอร์สีเขียวที่ตาศัตรูนั่นเองนะครับทำให้เวลาเราเข้าบ้านนะครับศัตรูจะเห็นเลเซอร์เราก่อนเลยนะส่วน Optic นะครับผมใส่เป็น Mini Reflex นะครับช่วยให้คุมปืนง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สต็อกใส่เป็นเล็งเร็วนะครับ ส่วนชิ้นสุดท้ายเป็น Muzzle เก็บเสียง mono นะครับบวกระยะ damage เข้าไปด้วยบอกเลยว่าเซตนี้เน้นเท่เน้นเล่นมันอย่างเดียวครับแต่ว่ามันก็ยิงโหดอยู่นะสำหรับ P90 นะครับก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับเซตนี้รับรองว่ามันแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูในเกมกันต่อเลยครับตานี้เล่นทูริโอมันๆเลย
โหลด2 ใบนะ
น่าเพื่อนมันลงแล้ว
อุ้ยสไน
เฮ้ยกลางอากาศเลยเหรอ
น่าจะเติมได้
โอ้ ใช่
อย่าเล่า หรือว่าธงฟิลิปปินส์มันไม่ดีวะหมีเปลี่ยนเป็นเวียดนามไหม
แหละ
<laughs> 10 ล้อมาเหมียวมาชนเรา
ไม่มีคนร่อนลงครับผม
หลบ10 ล้อก่อนวนขึ้นใต้ตึกอะผมช่วยได้
โอ้ยเหี้ยไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ย ชิบหายแล้ว
10 ล้อมันจะชน
ใช่ใช่ใช่
เข้าตึกเลยเข้าตึกเลย ผมมองให้อยู่
โอ้ผมยิงเพื่อนแม่งจะตายอยู่แล้วตะกี้มองไม่เห็นตัวมันดำเกิน
ก็แตก10 ล้อก็แตก
โอเคผมดักทางขึ้นนะ
มันต้องปั๊มเกาะมันต้องเจาะปั๊มเกาะ โดนคนอื่นยิงด้วย
ผมไม่ดักแล้วนะ
โอเค น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง
ตรงไหน
ตรงพวกไอ้เนี่ยดับเพลิงอะ ไอ้ใต้ตีนมีนะตรงไอ้เนี่ยเลยอะกล่องโหลดเอาอะ ห้องโหลดเอาอะ
ได้ยินละ
ผมลงไปช่วย ก็แตก เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนขับติดล้อ ส่วนสไนว่าดอกให้หน่อยเดี๋ยวหรือเล่น เกาะเต็มละ
เงินไป
ไปตีตีหน้าตีเนี่ย
ผมไม่มีกระสุนเลย
สุดแล้วเอาไปหมดเลย
VR
หมด วันนี้ผม
ไอ้สิบล้อมันไปชุบเพื่อนละ
โอเค อ๋อเฮียลืมเปิดไมค์
เพื่อนมันลงละ
โอเค ข้างบนมีปะบนหัวไม่มีคนลงเนาะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวผมเข้าในดีกว่าเพื่อความชัวร์ แข่งตึงนี้ก่อน
โอ้
เกรซัน
โดนอะไรอีกแล้วเหรอเนี่ย
ที่ใหม่ปะ
ใช่เอามาข้างหลัง
เมียวเดี๋ยวกลับมาตีที่ยิงหมี
ก็หน้าผมสองตัว
สามตัว
น็อก
โอ้ย
ม้วนได้ม้วนได้ผม reload แป๊บนึง ถ้าออกอีกฝั่งผมบอกได้ ผมยิงอุ้ยเฮียอะไรอย่างไหนวะ โอ้โหให้สองนัด
DR ด้วยนะ
โอ้โหเล็งโคตรลึกยัดเป็ด
ผมเล่นลนๆอะไรวะเนี่ย
อยากขาแตกอยู่เนี่ย
น่าจะฟรีแหละ
ว้าววง
แล้วมันก็สิบล้อ เลื่อนสิบล้อลงมาแล้ว สิบล้อจะพังละ
นั่นมุมผมไม่มีมุมยิงเลย แถวนั้นยังมีอีกปะชุบมาหนึ่ง
โอ้ยิงอะไรเนี่ย
ไม่ได้นานปืนดีด
ฉายาหายปะไม่ได้นาน มีคนล่อนมาบนหัวเดี๋ยวผมจัดการ
อีกตัวหนึ่ง
ขับรถป่ะตัวหนึ่งไม่ใช่เนาะ
ไม่น่าจะใช่ เอ้ยเออสองตัว
มันนอน ชุบได้ แล้ววันนี้เราเสียงชุบกันแบบกระหน่ำเลยวะ <laughs> เนี่ยไปตีแถวนี้ก่อนเนี่ยมี10 ล้อจอดเลยอ้าวทำไมบอลตี้ไม่เห็นชื่อวะเห็นแต่ ไอ้เนี่ย เหมียวรับผมด้วยไม่เอา10 ล้อละ
รถซ้ายมือโรเวอร์ เก็บ
ก็แตกก็แตก ตรงนี้ก็แตกแล้ว
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
ผมชุบให้ทำให้หน่อยเดี๋ยวตัวหน้า นี่ผมน่าจะได้สองอะตอนยิงแม่งกระตุกเลยวงนะไม่ต้องเล่นตรงนี้นานนะเดี๋ยวออกด้วย
มีเกาะไหมวะ
เดี๋ยวสองตัวหมีขึ้นมา
เพื่อนมันอยู่ตรงร้านค้าสองตัวเลย
มารถออกหน่อย
ไม่ติด
ก็โดนระเบิดติด ชี้ค่ะ
วงเตรียมออกซื้อเซลลได้นะ
วงช้าวงช้า
ซื้อยูแล้วไม่ซื้อเซล
เซลลก่อน วันนี้ดวงมันค่อยแข็งขอซื้อเซลลหน่อย
และซ้ายหน่อยเอารถไปขวาไป
ตีขวาป่ะ เดี๋ยวพักก่อน ไม่ชอบขับรถแถวนี้เลยว่ะ
ไม่มีเปิร์กเหรอ
เมื่อกี้หลังคาแดงหรือไอ้นี่
นี่ตึกสูง
ก็นี่ตีหนึ่ง
เนี่ยไปรอช้อนฝั่งนี้ก็ได้นะเหมียวเนี่ยใต้ตึกเนี่ย คือได้ช้อนแน่นอนอ่ะมันจะโดดบุมเนี้ย เดี๋ยวผมกดฮะ มันไม่สนใจใต้ตีน
ไม่ใช่แม่งลงเฮ้ยมันลงมันอยู่ด้านล่าง
โอเค
เนี่ยฉลาดนะเอาเจ้ารถ
ผมวิ่งไปช่วย
ล็อกหนึ่งก็แตกหนึ่ง
มีโรเวอร์ขับผ่านข้างหน้าตีมันป้าตีนปะ
นั่นแหละ ก็แตกละใช่ก็แตกละ
เฮ้ยเข้าเนื้อ
ไม่ใช่ผมไปกดภาพยิงแล้วแม่งหันจอไม่ได้เลยอดแดก เมื่อกี้แทง
ขับออกมากี่คนอะ
สอง
เห็นไม่ชัดโอเค แม่งไปโดนแขนเหรอวะคาเข้าเนื้อ เข้าวงปะ
ออกซ้ายเดี๋ยวขวาโล่งเกิน
ดีนะ UAV ตอนแรกอะมี
ตีได้นะ
หลังยิงขวาใช่ไหม
ตี ขวาขวาขวาอย่าขึ้นสูงอย่าขึ้นสูงเห็น เดี๋ยวผมค้ำตึกนี้ให้เข้าวงได้เข้า ผมขึ้นอยู่นะ
เล่นกำแพงไป ก็แตก
เอาแตกดึง
โดนตันโดนตัน
ตรงนี้สองตัวเลยวิ่งออกไปคนนึงซ้ายมือสองตัว น็อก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 นี่ผมโดนที่อื่นยิงผมเซลได้ผมเซลได้มันวิ่งไปหลังคาฟ้านะตัวท้ายอ่ะ
ซ้ายวิ่ง ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว ปั๊มเกาะครับ
ปั๊มกล่องไง
ระวังหลังนะ
สวย เราจะเข้าวงยามีคนเพ่งเล็งเราละ ตัวล็อก
ตรงไหนตรงไหน
แตกหนึ่งอยู่เนี่ยบ้านนี้ ทั้งตี้เลยมั้ง
มีกล่อง
วิ่งขวาก่อนวิ่งขวาก่อน
ขวามี
ยิงขวาเดี๋ยวยิงฝั่งเราก่อนอย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้าม เอาฝั่งเราก่อนข้ามไม่ได้เลยอะ
มีกล่อง
ตึกหน้า
รีโหลดแป๊บนึงนะขวาเรามี เข้าบ้านก่อนไปเข้าบ้านก่อนไป
ปาระเบิดทันไหม
ตันผมครบเลย
หัวนะ
โลเวอร์ออก เฮ้ยบนหัวมี
ไปน็อกมีแอร์
หลังคาหน้าเลยหลังคาหน้าเลย
ไปน็อกมีแอร์ไ
พอแตกอ่ะ เนี่ยถ้าวิ่งจังหวะดีเข้าบ้านเนี้ยได้สวยนะ วงยังไงก็ต้องข้ามอ่ะ
รถด้านหลัง ไม่น่าเก่งหรอกมั้งตีนะ ตีเลยปะล่ะ
ไป
ไปวิ่งตาม
ดูมันวิ่งแต่แกโอ้โหเรา
ใช่
นี่เราอย่าประมาท
ใช่ ใช่ใช่ ลงแล้วมั้ง เหมือนอยู่ฝั่งผมเลยอะ
ตัวเดียว
ชินกามิ
โอ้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 ย
ลงมาใหม่วะเนี่ยจะเอาโหลด
ซ้ายมือหรือข้างหน้าวะ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทางนั้นทางนั้น
น่าจะ แบงค์
ฝั่งแบงค์ใช่ปะที่ยิงเราเมื่อกี้
ใช่
ใช่ใช่ ไม่รู้จักแบงค์หรือตึกอีกถัดไป
ผมเก็บโหลดแป๊บนึงนะ ได้ละ ผมพ้น
ล็อกเขาอยู่เจ็บเจ็บชุบให้ชุบให้
ตรงนี้ชุบได้เหรอ เฮ้ยมีขวาวิ่งด้วยหลังแบงค์อะไม่ชัวร์นะ ขวาแม่งหม่นเมื่อกี้
ถ้าเห็นก็ตายอย่างเดียว จะวิ่งแล้วเปล่านะเมียตายให้
ผมปาไม่มั่วก่อนนะ มีกล่องเกาะให้อยู่อะ
มีโหลดเก็บได้ปะ
ไอ้แบงค์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ผมเก็บโหลดแป๊บนึงนะ
นี่ตรงไหนอะ
น็อกแล้วทำไม่ได้อะ
มีกลับมารวมมาอยากได้กล่องเกาะ เกาะหมดเกลี้ยงนะลูกกูวี่เลย
กดเลยกดเลยไหม
โยนกล่องเกาะหน่อย
น่าจะครบที่
ต้องชิดขวาแล้วเข้าเนี้ยวิ่งขวาเลยอะตอนเนี้ยวิ่งตีขวาให้หมดเลย
เอาตึกนี้ก่อนปะมีนะ
ไปดีกว่า เดี๋ยวเซเลนเข้า น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว อีกปะความเกาะหนึ่งนะ อยู่ล่างปะเนี่ยเฮ้ยล่างล่างล่างช่วยหน่อย เคลียร์ละเคลียร์ละ
สวย
วิ่งขวายาวเลยวิ่งขวายาวเลย ถ้าข้างหน้าเข้าคิดว่าเข้าได้ก็ต้องเข้าบ้านเนี่ย วิ่งขวาก่อนได้ขวาก่อนได้เนี่ยไปเข้าบ้านเนี้ยสวยกว่า
ขวาฟรีเลยยิงฟรีเลย
วิ่งขวายาวก่อนนะ
น็อกน็อก โหชุดเดียวพอ
เข้ามาเขียวได้สวยอยู่
กล่องกระสุนนะ
เออมีรถ
น็อก
ก็แตก
ซ้ำหน่อยเดี๋ยวไปซ้ำหน่อยเดี๋ยว
ต้องเอารถข้ามอ่ะ เป็นไงบ้าง
บ้านมาเขียวมีคนอะ
เอารถข้ามได้ปะ
ไม่ได้ว่ะรถมันจะพังละ
ออกซ้ายได้อยู่ซ้ายได้ซ้ายได้
ผมวิ่งมานี่แล้วว่ะ
ผมล็อกไม่ได้อะมุมนั้นอ่ะ
เฮีย โอ้ ซ้ายไกลยิงอีก แม่งถ้ามีหน้ากากยังมีเวลาไปซ้าย โอ้โหสองเส้น เหมือนมีคนมาชิดเลย ต้องเอาแม่งล่วงอ่ะ บ้านซ้ายได้ปะบ้านซ้ายอ่ะ
<laughs>
<laughs> ตัน สวย เหลือแต่เลน ของก๊อต คนชิดคนชิดอ๋อศพไอสัตว์เอ้ยศพกระเด้ง ระวังขวานะ ผมว่าน่าจะครบละบ้านหน้าสองบ้านซ้ายหนึ่งเตี่ย ระวังบ้านซ้ายอ่ะมี
ซ้ายมีปะ
เอ้ยกระจกซ้ายระวัง นั่นไงแม่งเห็นละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว แปมเพศแปมเพศ
ผมว่าน่าจะน้อย โดดละ มาวะ
ไอ้สัส
ได้อยู่น่าเจอ2-1ได้อยู่ปาดออก สวยมันผลกระจกขวาเมื่อกี้ อย่าดึงหน้ากากนะมึงอย่าดึงหน้ากากนะสวย ตัวซ้ายชุบอยู่ ไนซ์ กลับมาได้ยังกลับมาได้ยัง
เฮ้ยเจอ ต้องอย่างนี้ดิ
เออ
ได้อยู่ แต่ต้นเกมนี่ก็เละเหมือนกันนะ
ไปเยี่ยวแป๊บนึงนะ ไม่ใส่โอเค
<chuckles>